โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมด CoV นะครับผมก็เป็นโหมดสลับที่เอาไว้เก็บอ่าแต้มของตัวละครครับหรือแต้มสมรภูมิเนาะวันนี้ผมก็อาจจะมีโอกาสกลับไปดันแต้ม Allain อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมเห็นแต้มมันไม่ได้ห่างเยอะนะ ผมก็อาจจะลองดันอ่าเล่นๆดูนะครับ ถ้าติดขึ้นมานี่ก็คือแบบแบบสวยจัดแบบดันสองวันสุดท้ายนะ คลิปนี้ผมก็ได้อัดในวันที่น่าจะวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ได้มีโอกาสอัดมาให้ทุกคนดูนะ เป็นแนวทางอัลเลนโรมในโหมด CoV นะครับผม เกมนี้ทีมผมเนี่ยก็มีทั้งอเลเตอร์ มีทั้งนาคอส มีทั้งอ่าเอลสูแล้วก็มีวอลคานะครับผม อันนี้พอเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามจบไหนเนี่ย เราก็พิมพ์บอกทีมนะครับ เพราะว่าทีมเนี่ยเราจะได้รู้กันด้วยนะครับ จะได้ระวังตัวเนาะ เดี๋ยวผมก็จะอยู่เลนกลางนะครับ แล้วก็ช่วยนาคอสฟาร์มนะครับ แล้วก็จะไปอ่าพา mage gank เนาะ พา mage เดินดีๆนะครับ แล้วก็เราก็จะเล่นได้นะครับ แบบ mage ก็จะ save ตัวเองด้วยเนาะ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวอ่าดักพุ่มเลยนะครับ เป็นทั้งแก๊กวีล่านะครับ ถ้าอ่า skill มาทีนี่มีร้องเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็กลับไปฮิวเนาะ เพราะว่า
ดิโป้ดิโป้ฟาร์มเสร็จแล้วระวังนะข้างล่าง
ผมเจ็บนะครับ เลนกลางเหมือนจะมี fight กันนิดหน่อยนะครับ ผมก็เข้ามาเติมเพื่อนเนาะ เพราะว่าแถวเนี้ยเราต้องโซนนะครับ ประมาณตอนต้นเกมเนาะ มันเป็นช่วงจังหวะที่มังกรจะเกิดนะครับ มันเป็น
แล้วสองนาทีผมวาง
จังหวะ object ตัวแรกเนาะ
มังกรไปช่วยนะ
การที่เราได้มังกรตัวแรกเนี่ย มันก็จะมีประโยชน์ต่อทีมเรามากเลยนะครับ คอยโซนก่อนนะครับ ถ้าเราไปโซนหน้าไม่ได้เราก็เดินวนๆแถวนี้พอเห็นมังกรนะครับอันนี้เอลสูเขาก็ลากมังกรมานะครับ
เล่นได้นะเล่นได้นะ
ถือว่าดีไหมดีนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะได้เปิดมังกรไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เข้าไปอ่าเลี้ยง stack นะครับอเลเตอร์ก็ล็อกเนาะ ผมก็ได้ตีเลี้ยง stack นะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนเห็นไหม ผมไม่มีรองเท้าอ่าต้านสถานะนะครับ
เจ็บเจ็บ ไปช่วยเราไปช่วย
ผมก็เลยจะติดๆขัดๆนิดนึงเนาะ แต่ก็พอค้ำ fight ให้เพื่อนเล่นได้อยู่นะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะสำหรับต้นเกมเนาะ
วิลาได้วิลาได้วิลาได้
เพื่อนเราก็เก็บมาได้นะครับ
วิลาวิลา
วิล่าอีกนิดเดียวเพื่อน โอ้โห ไม่ได้วิล่า เอาตัวนี้ก็ได้เพื่อน โอเค ได้แพนด้าปะโอเคครับ ได้แพนด้ามา ถือว่าสวยนะครับ แลก roam ตัวเดียวกับแลกฝั่งตรงข้ามหมดเลยเนาะ ถือว่าคุ้มมาก อันนี้เราก็น่าจะได้มังกรแล้วนะครับ object ตัวแรกของทีมเรา ได้มังกรนะครับ แต่เหมือนเอลสูเราจะตายเนาะ โดนแก๊กดูดนะ อ่า อันนี้เลเตอร์เขาอ่าล็อกนะ
ไหนได้ปะ
ให้นะครับ อันนี้เราก็ยืนตีไปอ่าชิวๆเลยนะ
มานะ
ถามว่าแก๊กเนี่ยมันแพ้ทางอัลเลนโรมไหม มันก็ถือว่าแพ้อยู่นะครับ เพราะว่าแก๊กเนี่ยเวลา ulti มันจะเป็นเป้านิ่งนะครับ เราสามารถใช้หนึ่งงัดแก๊กเนี่ยในการ
ถ้าไม่มีม้าเราได้ปะไม่มีอันติ
cancel อ่า ulti แก๊กได้นะครับ แถมแก๊กเนี่ย ถ้าเราแค่โดนดูดนะครับ เราแค่ทำการออกล้างมาเนาะ กดล้างแล้วเราก็เข้าไปตีข้างหลังนะครับ เราก็จะแก้ได้ชิวเลยนะ แถมแก๊กเนี่ยเป็นตัวที่แบบยังไงนะ เก็บเก็บ stack ได้ง่ายมากเลยนะครับทุกคน ก็แค่สไลด์เข้าไปตีนะครับ แล้วก็พอตัวอื่นเข้ามาเราก็แค่เปลี่ยนเป้าหมายจากแก๊กเป็นตัวอื่น แล้วก็ให้เพื่อนจัดการแก๊กไปนะครับผม อันนี้ผมก็ warp มาหิวเลือดนะครับ เหมือนแก๊กเขาจะเวทป่าเนาะอันนี้ฝั่งตรงข้ามเขาก็เอาอ่า dark นะครับ ผมก็เลยต้องขึ้นมาเติมบนนะครับผม โอ้เหมือนม้าจะเปิดนะครับ อันนี้ผมต้องหาโดดเล่นนะ ผมโดดเป็นแพนด้านะครับผมก็ โอ้ยชิบหายแล้วผมสไลด์เข้ามานะครับ แต่เพื่อนไม่ตามเนาะ แล้วก็เพื่อนน่าจะโดนปิดด้วยแหละก็เลยไม่ได้นะครับ แต่แพนด้าตายปะ ได้สักตัวไหมเพื่อน น่าจะได้แพนด้าอยู่นะครับ โอเคได้แพนด้ามา ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับ ก็ยังแลกใช้อ่ายังแลก roam อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คุ้มอยู่ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และ add LINE Mello Topup add LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ อ่าเกมนี้นะครับทุกคน วอลคาร์ทีมผมนะครับเขาเปิดไมค์แล้วนะ ถามว่าเขาเปิดไมค์เขาผิดไหมไม่ได้ผิดนะครับ โหมดนี้นี่เป็นไปได้ถ้า เปิดไมค์ได้นะครับ เปิดเลยนะครับ เป็นการ call เกมที่ดีนะครับสำหรับโหมด CoV เนาะว่าโหมดนี้เนี่ยมันไม่เห็นทั้งชื่อ มันไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ การ call เกมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากหรือไม่เราก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยมีวอลขาดอ่ะ พูดแล้วนะครับ เราก็มีคน call เกมแล้วก็เล่นชิวๆนะครับผม อันนี้ผมก็ตามสูตรนะครับ เพราะว่าทีมเรามันเป็นอาริเตอร์ mage นะครับ การที่จะเล่นอาริเตอร์ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องพาอาริเตอร์เดินนะครับ แล้วก็พาไปเดิน gank กับเพื่อนนะครับ คอยกันไม่ให้แก๊กดึงอาริเตอร์นะ เพราะว่าแก๊กเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าแก้ทางอาริเตอร์แบบสุดๆนะครับ แบบอาริเตอร์อ่าเวลาล็อกมันก็จะเป็นเป้านิ่งใช่ไหมแค่แก๊กดึงนะครับ ดึงแค่รอบเดียวนะอาริเตอร์นี่คือ bye bye เลยนะครับ เราก็ต้องคอยกันให้ดีๆนะครับ แถมเอลสูเราก็แพ้แก๊กด้วยนะ ทีมเรานี่มีแต่ตัวแพ้แก๊กนะครับผม อ๋อคอยเลี้ยงเอลสูไว้นะครับ เพราะว่ามัน ถึงในช่วง ห้า นาทีแล้วนะ ก็ลงมาช่วยเขาหน่อยนะครับ wave นี้ก็น่าจะเคลียร์ได้ชิวๆนะ โอเค เคลียร์ได้ละ เหมือนเขาจะตีอ่ามังกรเล็กนะครับ เอลสูซูมโดนปะ โอเค เอลสูอ่าล้านมังกรเล็กได้นะครับ สวย อ่านาคอสได้ปะ ตอนนี้นาคอสก็เล่นดีนะครับ ก็ ต้นเกมก็ทำเกมอ่ายับยับเลยนะ ก็ถือว่าทำเกมได้โหดมากนะครับ แบบทีมเราไม่ได้จนเลยนะ โอเคครับ เลนล่างเหมือนสลิมจะแหลมนะครับ สลิมครึ่งหลอดเลยนะเพื่อน เอาปะ โอเค โอ้โห ไอ้เหี้ยผม ผมกด ulti แบบไม่ถึงอะถ้า ulti Allain มันอ่า ยาวกว่านี้นะครับ เราน่าจะได้อยู่นะ โอเคครับ เข้ามาโซนให้เพื่อนตีมังกรครับ เนี่ยทุกคนเห็นปะถ้าแก๊กมันดึงว่าวนะครับ อ่า มันจะเป็นตัวเป้านิ่งให้เรายืนตีเก็บ stack เลยนะ คอยเลี้ยง stack ได้แบบ อ่า ชิวๆนะครับผม อย่าทำอเลเตอร์ผมต้องคอยเลี้ยงอเลเตอร์ดีนะครับทุกคน อ่าแล้วแก๊กมาทุกคนเห็นปะเนี่ยแก๊กมาผมก็ยืนตีชิวเลยนะไม่ต้องกลัวนะครับ
ได้บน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 
อ่าแล้วอเลเตอร์ก็ล็อกด้วยนะ คือตอนอเลเตอร์ล็อกเนี่ยมันจะเป็นการ cancel skill ด้วยนะครับแก๊กก็เหมือนไม่ได้ดูดนะครับอันนี้ผมก็กด ulti เปิดเข้าไปให้เพื่อนเนาะ เพื่อนก็กล้าเล่นนะครับผม โอเคครับ flicker เข้าไปกดล้างให้เพื่อนโอเคเข้ามาคับไฟให้เพื่อนครับลิโป้เกมนี้เนี่ยถือว่าอึดมากนะครับเป็นตัวที่ถือว่าโหดนะ เป็นตัวที่ trade แล้วก็ damage แรงมากนะครับ
ได้กลางปะบนหน้าบนน่าจะได้ปั้มสอง
แต่ทีมเรามีอเลเตอร์ครับถ้าเราล็อกได้เราก็น่าจะเก็บได้นะครับ ผมไม่น่าได้การครับแต่เราเวทบูฝั่งตรงข้ามมาได้นะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตายสองเลยเนี่ยเราอ่าเข้าไปเวทป่าได้ให้ศัตรูอ่าการเงินอ่า น้อยกว่าเรานะครับก็จะเล่นได้ชิวๆเลยนะอันนี้เราก็น่าจะได้กลางแล้วนะผมเลือดไม่ได้เยอะเลยนะ ผมก็ถึงแม้ผมจะเป็น roam นะครับ rune tank อย่างนี้เราก็ตีชิวๆเลยนะ เดี๋ยวผมขอ warp กลับไป heal ก่อนนะครับอเลเตอร์ก็ใจเย็นๆหน่อยนะ
เดี๋ยวเขาเล่นด้วยจบตาเนี่ย
โอเคครับพอ heal เสร็จเนี่ย
อุ้ยมาตา
ก็เดินขึ้นไปเลนบนนะ
ตาแพ้โง่ๆมาสองตาแล้ว
นาคอสทีมผมเนี่ยถือว่าเล่นดีนะครับต้นเกม
เหี้ย
อ่าแล้วอเลเตอร์เข้าไปล็อกอ่าอันนี้เราก็ชิลเลยนะครับเพราะว่าเรามีอเลเตอร์ด้วยแถมมีนาคอสเดินเกมนะครับผม
แต่ตานี้ทีมเล่นดีเหี้ยชนะ แม่งอะไรไม่เหี้ยเจอแต่ปัญญาอ่อนตัวโง่ๆตาแต้มลดเหลือแปดพันสี่จากหก
พี่วอลขาดก็ใจเย็นครับผมผมก็รู้นะว่าโหมดเนี้ย ไอโหมดเนี้ยทุกคนคือการสุ่มอ่า อ่าทีมมาเล่นมันไม่ได้คะ rank นะครับแบบสมมุติเราอยู่ rank Supreme เนี่ยเราอาจจะสุ่มเจอคอนก็ได้นะครับ มันไม่ได้เหมือนใน rank นี่มันจะจำกัดดาวในการเล่นนะครับผมก็
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะกลับเจ็ดแปด เอา
โหมดนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่จะต้องใช้อ่า
ตีส้มละ
ดวงในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ก็อ่ากดดักกันเล่นๆนะครับถามว่ากดดักกันเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับมันก็ได้นะครับแต่ประเด็นคือ มันอาจจะอยู่คนละทีมกันนะครับก็ต้องตัวใครตัวมันนะครับอันนี้แกก็ดูดก็โดนอเลเตอร์แก้ล็อกไปนะครับ
เอาแก๊กได้ ไอริโป้ริโป้
อันนี้เหมือน ตรงข้ามก็โดนเรากดหน้าป้อมแล้วนะก็วอลขาดเขาก็เปิด
ดาวดาวดาว
ulti ขู่ไปนะครับก็ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าเล่นนะครับพอฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเล่นเนี่ยเราก็มาตี object นะครับทุกคนดูใน map ครับเกมนี้เนี่ยผมเดินกับทีมยับยับเลยนะ แบบเอลสุผมนี่แบบเล่นแบบเล่นเป็น offlane เลยนะก็แบบ <laughs> คอยแยกดันอะไรงี้นะครับก็
เหี้ย
มีโอกาสที่จะตายเหมือนกันนะ
โง่
นั่นวีด้า flicker เข้าไปแล้วนะทุกคนเห็นใน
เดี๋ยวสูแตก
minimap ปะ โอเคครับเอลสุก็ตายตามสูตรไปนะ
เดี๋ยวสูไม่ไหวเป็นไงแหลมเพื่อน
ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแบบผมอยู่เลนบนนะอันนี้ damage ผมไม่พอนะครับ เราเป็นอัลเลน roam อ่ะเราไม่มี damage อยู่แล้วนะครับโอเคครับอันนี้ผมเข้าไปกดล้างให้เพื่อนเนาะแต่อันนี้เราน่าจะแพ้นะครับเพราะว่า จังหวะมัน มันโซนมันไม่ดีด้วยแหละเราไปเล่นในป้อมเขานะครับเพราะว่าแก๊กมันดึงไปเล่นเนาะ อันนี้ก็เดินมาปิดนะครับเผื่อมีตัวเนาะโหแต่เหมือนแพนด้า
มันอยู่ล่างหมดอะแพนด้าตัวเดียวนะแพนด้าตัวเดียวนะ
เขาจะ เก็บเอลสูนะครับแต่เอลสูเขาพิ้วอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เนาะ โอเคเข้ามากลางด่วนเลยเป็นไม่ได้อย่าเสียกลางนะครับผม โอเคครับมากันกลางฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะตีมังกรนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปโซนเนาะ อ่าแก๊กมาอย่างนี้ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ แก๊กเนี่ยเป็นตัวเก็บ stack ชั้นดี ต้องหาจังหวะเก็บ stack ดีๆนะครับผม โอเค ตอนนี้มีล้างแล้ว ถ้ามีไฟก็น่าจะพร้อมเล่นแล้วนะครับผม ตอนนี้นะ เดี๋ยวรอได้ทอยก่อนนะครับ ถามว่าทอยเกมนี้เนี่ยดีไหม อ่า ดีนะครับผม เพราะว่าทอยเนี่ยได้ทั้งกันเวทนะครับ ก็สามารถกันวีล่า burst ได้ด้วยนะเพราะว่าวีล่าเนี่ยเป็นตัวที่
เดี๋ยวเดี๋ยวดันล่างไปให้ระวังนะ ล่างนะทำล่างนะ
damage แรงมาก แถมได้ลด cooldown ด้วยก็จะได้ลด cooldown มา
ล่างมาคนที่เราเคยได้นะ
skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย อ่า ย้ำๆนะผม ulti เนี่ยเน้นใช้ตอนจังหวะสำคัญนะครับผม เป็นการยื้อไฟด้วยนะ เพราะว่าเวลาโดดมาเนี่ย มันจะได้อ่าเกาะด้วยนะครับผม wave บนเราตกนะครับ เป็นไปได้ต้องหาคนไปเคลียร์นะครับผม
เรือล่างอยู่เรือล่างอยู่
อันนี้อ่าวอลขาดเขาก็คอนะครับ เราก็ต้องลงไปล่างเนาะ อาจจะได้แพนด้าเลยนะครับ โอ้โห แต่ไม่ได้นะครับ แต่ได้แค่ป้อมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้กลางป่ะเพื่อน โอ้โห เลือดป้อมกลางเหลือหกร้อยป่ะน่ะ
รอนะรอนะ
โห น่าเสียดายแม่งไม่แตกนะครับ เดี๋ยวต้องโซนก่อนนะ ฝั่งตรงข้ามนี่คือเขาพยายามเล่นในป้อมนะ เพราะว่าเขาเนี่ยรู้รู้ว่าแบบการเงินเขาสู้เราไม่ได้นะครับ แบบทีมเขาแพ้ไฟเราจัดนะครับผม
แจ็คอยู่แจ็คอยู่ป่าแดง
การที่ฝั่งตรงข้าม เอ้ย เดี๋ยวดิ อันนี้คือแก๊กมาแล้วนะครับ อันนี้ผมยืนฟันเลย โอเค แก๊กดึงมาดูด โอเคอลิเตอร์ล็อกตามสูตรนะครับผม โอเค อันนี้ผมค้ำแนวหลังให้เพื่อนนะ แพนด้าตัวเดียวเพื่อนน่าจะไหวอยู่นะครับ
ไหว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 เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ก็ผมกับวอลคาร์ดก็มาเล่นอ่า
เล่นเลย
แนวหลังให้เพื่อนนะครับก็เก็บไปได้เลยนะ
กลางได้นะ กลางได้นะ
แทบเรียกว่าแทบจะหมดทีมเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็
สุดจีป้อมเฮ้ย
เหลือตัวเดียวกันบ้านนะครับผมก็น่าจะจบได้นะ
จีป้อมหน่อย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 
เลนกลางก็ creep เข้านะ ผมก็มาทำบนเอาการันตีเนาะแบบ wave มันจะได้เข้าสองทางนะครับผม
ตัวอะไรวีล่าเหรอ ผมผมสิบวิอันตีมา
โอเคแต่เพื่อนเราจะเล่นนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาเนาะโอ้โห
ผมเองผมเองเนี่ยสวย
แล้วนาคอสผมใส่ใส่สุดไงจังหวะนี้ ก็เก็บวีล่าครับออกมาได้ อันนี้เราก็จบได้เลยชิวๆนะครับ
ตีป้อมนะ
โอเคครับ ยืนฟันไป ก็ชนะแล้วนะครับ พี่บัวขาดเราไม่ต้องเสียใจนะครับ ตานี้ก็ชนะไปแล้ว ก็เป็น ตาที่ผมอ่าเล่นอัลเลนโรมใน CoV นะครับ ถามว่าตัวมันโยนไหม มันก็ไม่ได้โยนครับ ถ้าเราดามาถูกตาเนาะ ถือว่าโหดมากนะครับสำหรับอัลเลนโรมนะครับ ยื้อไฟได้นานนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรทุกคน อ่า ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ